มีดอก แม่นบ่พี่
โอ้ย คันใหญ่ปานนี้บ่ดำกับพ่อย่างประท้วงแล้วนะ
เอาอันนั้นคือถามแบบสมัยเก่า คันถามแบบสมัยใหม่ยุคซิ่งยุคสตริงตั้งแต่หมู่สมัยหมู่ข่อยล่ำเพิ่นสิเพิ่นจังว่าน้องสวยน้องงามพี่อยากจะตามไปถึงบ้าน น้องสวยน้องงามพี่อยากจะตามไปขอแม่ เอาไว้ถ้าแง่ยามบ่ได้ไปใส่ เอาไว้ถ้าแง่ยามบ่ได้ไปใส่ ตอนกลางคืนมืดกับปุกกับกางเกงใน ตอนกลางคืนมืดกับปุกกับกางเกงในผมสิเห็นของใหญ่อยู่ในมุมนอน นี่จังเนี่ยมันเห็นถือข่อยแทหมอ นี่แหละพูดจังว่าถามแบบสมัยเก่าใส่จังหนึ่งถามแบบสมัยใหม่เป็นจังหนึ่งคันถามแบบสมัยเก่าข่อยก็เว้าไปแล้วถามแบบสมัยใหม่ข่อยก็เว้าไปแล้วนี่ละน้องลานยกนารุ่นบอกบ้านบอกสองบ้านอยู่อุโนนบ้านฝังใส่แห่แพ้ใส่บือสุกิตาเอ้ยพอมาบ้านฝังใส่แห่แพ้ใส่บือพี่พออ่องตอบบ่ขีตีพอเหี่ยวของเจ้าอยู่ใสลำดีสิไปจ้างใสลำบ่ดีสิเขียนจดหมายไปได้ใสเว้าสู่อีแม่คำของเฮาเบิ่งกันนะ ลำบ่ดีสิเขียนจดหมายไปได้ใส เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเราฟังส่วนบ้านผู้ขาเกิดบอกย่อๆบอกง่ายๆเด้อแม่เด้อบ้านผู้ขาบอกเกิดที่บ้านหนองแหนตำบลหน้าโพอำเภอกุรังจังหวัดมหาสารคาม ลูกเมียเฟียขางไม่แล้วไปอีแม่ของสิหูดี ลูกเมียเฟียขางบ่ท่านมีดอกอีแม่ผมยังปอดอ้อยซ้อยเสมออ้อยกลางกอกาบกะบ่ฮอนอนกะบ่ซ่อนสู่สีซ่องนอนข้างกะบ่มีผู้แสผู้สาวยังขี้เดียนคำโบราณเพิ่นว่าไว้เพิ่นว่าเอาเมียผิดคิดฮอดตายเอาเมียผิดคิดฮอดตาย ตัดผมผิด7 วันหายแม่นบ่หมอตัดผมผิด7 วันหายมานี่มานี่มานี่มาทางพี่มาทางพี่ เออนี่มันจังไปคือจังสิคู่หมอแข้งในข่อยวิวพี่ ตัดผมผิด7 วันหายตัดฮะ โอ้ยเขารอซ้ำในบ้านข่อยว่าอึดได้ซ้ำนี่ก็ได้ แม่นบ่หมอ ตัดผมผิด7 วันหายนี่ตัดผมผิด7 วันหายเพราะผู้หญิงมีหลายแบบหลายลักษณะเพิ่นว่ายิ่งที่บ่ถึงลักษณะเพิ่นว่าเอิกหลองท้องแมงดาเอิกหลองท้องแมงดาตาขีตาบาดยิ่งแบบนั้นสิเที่ยวมังศาสนาเพิ่นว่ายิ่งได้เก้าบาทควงติ่งควงธรณีปัญหาในโลกนี้เป็นมันบ่มีใดคันไผเอามาอยู่ซ่องนอนสองสิลำบากยากเพราะมันได้หอนปัญหาไม่แผดเผาเพิ่นว่ายิ่งที่ดียิ่งที่ดีเพิ่นว่าแข็งเป็นเหล้าปลาโดโตเป็นเหล้าปลาคอขี่แมงวันจับศพใส่ไปริมสุดยอดก่อนสิปากสิเบาหัวยิ้มจะค่อยจาน แม่พ่อกับแม่เพิ่นสอนมาจังสี่ล่ะล่าลูกเอ๋ยล่าลูกเอ๋ยเพิ่นว่าซื้อหน้าให้ซื้อหน้าหูขี่ ซื้อหน้าให้ซื้อหน้าหูขี่คันเอาเมียให้เอาเมียนอกขาตีโอ้ยของตีเตือนขึ้นมามันตีพุ่นตีพี่มันงาบพุ่นงาบพี่แนวนี้จังค่อยดี พะนะเพิ่นว่า แม่เพิ่นคือบอกเพิ่นว่าจังซั่นซั่นเด้ เอาเมีย เมียขาตี ซื้อนาให้ซื้อนาฮู้ขี้ ข้อยก็สงสัยเนาะ ข้อยก็เลยถามว่า เอา คือมาบอกว่าซื้อนาไกลบ้านไกลทาง ลาวบอกว่า หล่าลูกเอ๋ย หล่าลูกเอ๋ย ซื้อนาให้ซื้อนาฮู้ขี้ หมายความว่าซื้อนาไกลบ้านไกลทาง ฝนตกฝนลงพัดขี้เป็ดขี้ไก่ใส่ไฮ่ใส่นา จังซี่ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ข้าวก็งามใส่ได้สุดจิตตา เอาเมีย เอาเมียขาตี ตีจังไหนตี ลาวก็บอกข้อย พ่อหำนี่แหละ ผู้พ่อใหญ่หำนี่แหละ ลาวบอกข้อยอะ พ่อข้อยชื่อหำเถอะเด้ บ่เชื่อไปถามมันด้วยหลัง เอาเมีย เมียขาตี ตีจังไหน ตีแรกนี่ถืกลักษณะสุจิตา ตีแรกนี่ถืกลักษณะเพิ่นว่าตื่นเช้าขึ้นมาฟ้าวหุงฟ้าวหาอาหารไปให้ลูกให้ผัว ลงท่งลงท่าไปหาซ่อนปู ซ่อนปลา ซ่อนฮวก ตีไปหานั่น ตีไปหานี่ งาบไปหานั่น งาบไปหานี่ จังซี่ จังเจ้านี่ก็ถืกลักษณะ ค่ำบ่ยืนได้ยืน คืนบ่ได้นอน ตียามมื้อเว็นก็ตีไปหานั่น ยามมื้อแลงก็ตีงับตีงาบไปหานี่ จังซี่ถืกลักษณะ ตีบ่ถืกลักษณะว่าจังได๋ ลาวก็ว่า หล่าลูกเอ๋ย ตีแบบนี้บ่เป็นตาเอาเป็นแนว เพิ่นว่า ตื่นเช้าขึ้นมาผมบ่หวี หีบ่ล้าง นั่ง ผมบ่หวี หีบ่ล้าง หีบ่ล้าง ชัดบ่บาดนี้ ผมบ่หวี หีบ่ล้าง นั่งตีตะหมาดล้วน ขวดเล่นปอกเด้งดัมมี่ จังซี่บ่ถืกลักษณะเด้อลูกเด้อ เอา ยกหน้ายกรุ่นจะค่อยมาเว้ากัน ทำลายบรรยากาศความเม็ดความเมอาจารย์ดนตรีลงศูนย์ฟังเพลง